เพลงขโมยมันอัด ธิดาลูกทุ่งไทยขวัญใจมหาชนต้นข้าวสุปรียาจ้านำมาร้องใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีกันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จะนำเสนอ เพลงขโมยมันอัดนะครับ ที่น้องต้นข้าวสุปรียา ร้องหน้าเวทีครั้งแรกที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ นี่เพลงสนุกสนุกต้นฉบับราชินีเพลงลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ พุ่มพวงปีสามสองนะครับ นี่เป็นปกเทปคาสเซ็ตนี่เพียบเลยขโมยมันอัด ปกเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ นี่บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ นี่ภาพแม่ผึ้ง น่ารักน่ารักสุดสวยรูปหัวใจสีแดง เอามาดูรายชื่อเพลงกันบ้างอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่เทปคาสเซ็ตพุ่มพวงสามสองครับจะมีรายชื่อเพลง หน้าละหกเพลง นี่ครับที่ตลับเทป ดูรายชื่อเพลงนี้ น้องต้นข้าวสุปรียานำมาร้อง ขโมยมันอัดนะครับเพลงที่หนึ่ง เพลงที่สองเทียบเพียบเลย เพลงที่สามกลาทาสี อันนี้เพลงโปรดนะครับ อยากให้น้องต้นข้าวนำมาร้องเหมือนกัน กลาทาสี นี่ หน้าละหกเพลง ก็สิบสองบทเพลงดัง อ้าว นี่ จำได้หรือเปล่านี่ มีใครเคยฟังบ้างส่งแฟนขึ้นรถคนใจดำนี่ มองเห็นกันหรือเปล่ารายชื่อเพลง นี่ ขาดคนทายานี่ก็ไพเราะนะ นี่ รักเอ่ยเลยไปก่อนนี่ ดูรายชื่อเพลงใกล้ๆทีนึง เพลงที่สี่นี่นอกจากเงินเพลงที่ห้า ฉันไปบ่อยเพลงที่หก สาวเกษตรเพาะ นี่ นี่หน้าที่สองนะ ต้นฉบับราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์น้องต้นข้าวนำมาร้อง งานแรกครั้งแรกก็คือ จังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ครับมีรายชื่อเพลง นี่ ภาพน่ารักน่ารักแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นี่ ดูใกล้ๆชัดๆวันนั้นน้องมีร้องเพลงสองเพลงนะ มีพี่จ๋าหนาวไหมแต่ว่าชุดนี้ไม่มีจ้าชุดนี้มีแค่เพลงเดียว ขโมยมันอัด เพลงเต้นเพลงสนุกเร้าใจจ้า นี่ ใครจำได้บ้าง แต่น้องก็นำมาร้องสองงานแล้วนะ เรามาลุ้นกันว่าจะมีเพลงไหนเพิ่มเติม